ทำไมคนคนนี้ไม่กลัวฉันเลย
อัศลิงก็ตองตองตึงตองอัศลาก็ตึงตึงตองทองทอง
ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
Brianna.
ฮ่า วันนี้อากาศดี สดชื่น
โอ้ยอากาศร้อนจริงๆเลยวันนี้ เฮ้ย Daddy ไปไหนเนี่ยหนีอะไร Daddy กลับมาก่อน อะไรของเขาเนี่ย อะไรกันเนี่ย Daddy โกโกวา
ใบนี้ก็ดีอยู่นะ ใบนี้ดีกว่า อะไรของเจ้าเนี่ยข้ากำลังเก็บสมุนไพรไปปรุงยาอยู่เลยนะ เจ้ามีอะไร
ฉันคือโกโกวา
แล้วยังไง
เจ้าไม่กลัวข้าเลยเหรอ
โอ้ยใครเขาไม่ใช่กลัว ไปไปไหนก็ไปไปข้าจะเก็บสมุนไพรต่อ
นี่เจ้าไม่กลัวฉันเลยใช่ไหม ได้ จะทำยังไงดี ทำไมคนคนนี้ไม่กลัวฉันเลย
ใบนี้ก็สวย คือใบนี้ดี เอาใบนี้ดีกว่า โอ๊ยอะไรของเจ้าเนี่ยยังไม่เลิกกวนข้าอีกเหรอข้ารำคาญแล้วนะ ได้อย่างนี้ต้องเจอดี อัศลิงก็ตองตองตึงตองอัศลาก็ตึงตึงตองทองทอง
ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
ไปก่อนนะโกโกวาบ๊ายบาย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อย่าบอกนะว่าแม่มดเสกให้ฉันท้อง โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย
ไม่เอาช่องนี้พี่เคสมันน่าเบื่อ
ไม่ พี่เคจะดูช่องนี้
ไม่เอาพี่เคสช่องเนี้ยดีกว่า
ไม่
ไม่พี่เคสมันน่าเบื่อมากเลยพี่เคส
ไม่อย่าแย่ไหม
ใครมา
นั่นสิใครมา
พี่เคสสั่งของหรือเปล่าคะ
เปล่านะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ใครมา โกโกวา
โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยโอ้ โอ้เจ็บโอ้ช่วยด้วย
พี่เคส โกโกวาเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมโกโกวาท้องใหญ่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
หรือว่า
เดี๋ยว โกโกวาท้อง
ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
เป็นไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เคส
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันเจ็บโอ้ย
โอ้ย สงสารโกโกวามากเลยอ่ะพี่เคส
โอ้ย
แล้วดูเหมือนโกโกวาปล่อยพลังไม่ได้อ่ะ
ช่วยด้วยโอ้ยเจ็บ โอ้ โอ้ช่วยด้วย
โกโกวาคะเข้ามาข้างในก่อนค่ะ เดี๋ยวพวกเราช่วยค่ะ
โอ้ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว
วิโกโกวาจะคลอดแล้วทำไงดีอะ
อ๋อหนูคิดออกแล้วค่ะหนูเคยเห็นเขาทำในหนังค่ะ เดี๋ยวหนูไปเตรียมของก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งคลอดนะคะโกโกวา
ช่วยด้วย
ใจเย็นนะคะ
โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ช่วยด้วย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
บีทำอะไรอ่ะ
อ๋อก็หนูแต่งตัวเป็นหมอตำแยไงคะ
อ๋อ
ช่วยด้วย
ทำยังไงทำยังไงทำยังไง
เราต้อง นี่ค่ะ
เชือก
เชือกเชือก
เจ็บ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 
จับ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 โอเคโอเค พี่เคส
ถือไว้
ถือไว้นะ โอเค โอเค นี่ค่ะ
ผ้าวาง
โอ้ยแป๊บนึงค่ะเราไม่กัน โอเคโอเค
พร้อมแล้วค่ะ
ยังเหรอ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 
สองสาม โอเคโอเคอีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่ง สอง สาม โอเค โอเคหายใจออกหายใจเข้านะคะ
หายใจเข้า
หายใจ
โอ้ยจะเป็นลม
โอเค อีกหนึ่งครั้งค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้เห็นขาแล้วค่ะเห็นขาแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ลูกลูกลูก
ลูกฉัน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 
เดี๋ยว ลูกฉัน
เฮ้ยจะเป็นลม
เฮ้ยวี วีวีลุกก่อน ลุกก่อนลุกก่อน
หนูไม่อยากเป็นคุณหมอแล้ว
นี่ช่วยลูกฉันก่อนช่วยลูกฉันก่อน
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูไปล้างลูกก่อนนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย
อะไรอ่ะ
พี่เกดเป็นโอ้ย
พี่พี่รู้
ดูดิ
เฮ้ยหันไปหันไป
หนูไม่เอาพี่เกด
อะไรกันนะลูกฉันออกจะน่ารัก